โครงการวีซ่าเนี่ยเด็กดีวีซ่าเนี่ยทั้งเก่งและดีเนี่ย ทำไปทำมาจะเป็นโครงการที่ สร้างผู้บริหาร ทั้งภาครัฐและเอกชนนะ ในทุกๆระดับเลย หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศอย่างนี้ นี่เนาะ แล้วก็สร้างบุคลากรในหน่วยงานต่างๆก็จะเก่งอย่างเดียวไม่ได้แล้วมันต้องทั้งเก่งและดี ต้องไปคู่กันเลย ไม่มีอะไรล้ำกัน ไม่ล้ำหน้าไม่น้อยหน้าแต่ไปพร้อมหน้านี่จ้ะ เพราะฉะนั้นที่ เราได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา กำลังเรี่ยวแรงอะไรทุกอย่างกำลังพวกพ้อง มันคุ้มสุดคุ้มเลยจ้ะ มันเกินควรเกินค่าทีเดียวแล้วสิ่งที่เราทำไปเนี่ย เราไม่ได้สูญเปล่า แต่ว่าจะได้สิ่งที่มีคุณค่า คือผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเพื่อนมนุษย์ แล้วก็จะดูแลโลกนี้ ให้ มีสันติสุขอันไพบูลย์ทีเดียว ของที่เราแจก เด็กดีวีสตาร์4 ล้านกว่าชิ้นเนี่ย ถ้าเราเอา 84,000 เนี่ยมาหารนี่เนี่ย จะได้ประมาณ50 ครั้ง เราได้ ฟังเรื่องราว ชาดกหรือทศชาติชาดก จะเห็นว่าตอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบรมโพธิสัตว์สร้างบารมีท่านจะทำอะไรครั้งละ 84,000 อย่างละ 84,000 จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้
เราครั้งหนึ่ง นี่เนาะ 84,000 ใน50 ครั้ง ในครั้งนี้ ทำไมคิดไม่แปลกจริงคิดยิ่งมหัศจรรย์ ปลื้มไหมจ๊ะ ต้องปลื้มสิถ้าไม่ปลื้มก็เป็นคนชอบคนนักเห็น นี่นะ ของอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายในโลก เกิดขึ้นง่ายมันก็เกิดขึ้นมานานแล้วนี่นะจ๊ะ